ป้าหมูก็ยังจะอยู่ในโหมดของคอมบูชานะคะเพื่อนๆ EP นี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำคอมบูชา F1 จากผลโกโก้สดนะคะนี่คือผลโกโก้สดนะคะเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ นี่นะคะ ตัวเนื้อในเขานะคะจะเป็นเยื่อๆแบบนี้นะคะ แกะ โกโก้สดนะคะเพื่อนๆใช้มีดไม่ได้นะคะเพื่อนๆจะต้องใช้สากแบบนี้นะ เพราะว่าผลโกโก้เขาจะมีความแข็งแล้วก็หนานะคะ นี่นะคะทุบเขาแบบนี้เห็นไหมคะเขาก็ออกมาเลยแบบนี้ง่ายๆเลยนะ ที่เราจะใช้ก็คือตัวเยื่อแบบนี้เห็นไหมคะที่เขาหุ้มเมล็ดอยู่ ส่วนตัวเมล็ดนะคะที่เขาเอาไปตากแล้วก็เอามาคั่วทำเป็นผงโกโก้หรือผงโอวัลตินนะคะแบบนั้นแต่วันนี้เราจะใช้ตัวเยื่อแบบนี้นะคะเนี่ยนะคะเราจะแกะเอาแต่ส่วนที่เป็น แบบนี้นะคะเราจะแกะเอาแต่ส่วนที่เป็นแบบนี้ออกมา ตัวใยเขาเราไม่เอานะคะเราจะเอาแต่เยื่อแบบนี้นะเราจะเอาใส่ถ้วยไว้ นี่นะคะ แต่เม็ดนี้คือเมล็ดโกโก้ที่เขาเอาไปตากนะคะหรือว่าแกะเอาเม็ดออกมาแล้วเขาก็จะเก็บเอาไว้ตากนะคะ เอาไปบ่มแล้วก็ตากเพื่อที่จะเอาไปคั่วทำผงโกโก้หรือช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ ตัวนี้สามารถทานสดได้นะคะเพื่อนๆกินเหมือนกับกินน้อยหน่านะเราจะกินตัวเนื้อเขาเหมือนกินน้อยหน่าเลย สรรพคุณของโกโก้มีมากนะคะป้าหมูจะมาบอกคร่าวๆนะคะว่าสรรพคุณของเขามีอะไรบ้างนะ 1. มีสารต้านอนุมูลอิสระ 2. บำรุงสมอง 3. ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและเบาหวานนะคะ 4. ช่วยให้อารมณ์ดี 5. เร่งการเผาผลาญ 6. ดีต่อสุขภาพผิวและฟันนะคะ 7. ช่วยรักษาโรคหอบหืด ป้าหมูได้โกโก้มาจากไร่เพิ่มพูนเกษตรอินทรีย์นะคะเดี๋ยวป้าหมูจะแปะเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะเผื่อท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อไปได้เลยนะคะไร่เพิ่มพูนเกษตรอินทรีย์เขาส่งมาให้นะคะเขาปลูกแบบออร์แกนิกนะป้าหมูก็ได้มาหลายวันแล้วนะคะนี่ก็แบบเริ่มเหี่ยวแต่ว่าเปลือกเขาเริ่มเหี่ยวนะคะแต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ ป้าหมูทำคลิปการสร้าง scoby จากผลโกโก้สดไปแล้วนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆรอรับชมนะ ตัวเยื่อของโกโก้สดนะคะเขาจะมียีสต์ธรรมชาติคล้ายๆกับตาสับปะรดนะคะที่อยู่ตรงเปลือกนะคะเขาก็จะมียีสต์ธรรมชาติเช่นกันนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาสอนวิธีทำคอมบูชา F1 จากผลโกโก้สดนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้3ผลนะคะถ้าเพื่อนๆทำผลใหญ่ก็ กะปริมาณเอานะคะ ต่อน้ำ2ลิตรนะคะวันนี้ เราก็จะแกะเอาแต่ เนื้อเยื่อออกมา คล้ายๆน้อยหน่าบ้านเรานะคะอันนี้ ตัวแกนที่ยึด ผลเมล็ดเขานะคะตัวแกนที่ยึดเมล็ดเขาเราไม่ใช้นะ นี่นะคะตัวแกนที่ยึด เมล็ดไว้แบบนี้เราไม่ใช้นะคะ การทำคอมบูชา F1 จาก ผลโกโก้สดแบบนี้นะคะวันนี้ป้าหมูจะใช้วิธีการต้มนะคะเพราะว่าเราต้องการให้ได้สารอาหารหรือว่า สารต่างๆที่อยู่ใน ผลโกโก้แบบนี้นะคะออกมาให้ได้มากที่สุดนะเราจะใช้วิธีการต้มนะคะ วันนี้เราจะหมัก F1 ที่2ลิตร นี่นะคะเราใช้น้ำดื่มนะคะน้ำดื่มหรือน้ำกรองจากเครื่องนะคะ2ลิตร แล้วก็แบ่ง ออกมา500 ml นะคะใส่หม้อต้มเลย ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะเราจะเท เนื้อโกโก้สดแบบนี้ลงไปในหม้อต้มนะ นี่นะคะตอนนี้ก็ ต้มเนื้อโกโก้ในหม้อต้มอยู่นะคะตอนนี้ เราจะต้มไปสัก5นาทีก่อนนะคะถึงจะเติมน้ำตาลนะคะตอนนี้ป้าหมูก็ ต้ม เนื้อโกโก้นะคะได้ครบ5นาทีแล้วนะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลทรายแดงลงไป250กรัมนะคะ นี่นะคะน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีแบบนี้นะเติมลงไปเลย พอเราใส่น้ำตาลลงไปคนให้ละลายก่อนนะ พอน้ำตาลละลายให้เบาไฟเลยค่ะ นี่นะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้ คือกลิ่นหอมเฉพาะแบบกลิ่นหอมโกโก้สดนะคะเพื่อนๆหอมมากๆเลยนะคะนี่เราต้มให้เดือดอีกประมาณ5นาทีนะคะเดี๋ยวป้าหมูถึงจะปิดแก๊สนะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลคนจนน้ำตาลละลายนะคะแล้วก็ต้มให้เดือดอีก5นาทีตอนนี้ครบเวลา5นาทีกลิ่นหอมมากเลยนะคะเดี๋ยวเราปิดเตาแล้วก็จะมาทำในขั้นตอนต่อไปนะ ตาที่เราต้ม เนื้อโกโก้สดนะคะเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆ สีของน้ำตาลสดบ้านแพ้วนะคะกลิ่นหอมประมาณนั้นเลยนะ เราใช้น้ำตาลทรายแดงแบบไม่ฟอกสีนะคะก็จะให้กลิ่นหอมอยู่แล้วนะบวกกับ กลิ่นของเนื้อโกโก้นะคะ เพื่อนๆที่ทำสวนทำไร่โกโก้นะคะที่แกะเอาเมล็ดโกโก้นะคะไปตากแล้วเหลือเนื้อเยอะๆนะคะสามารถเอามาทำเป็นเครื่องดื่มคอมบูชาหรือว่าไวน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวป้าหมูจะพาทำ ไวน์ในคลิปถัดไปนะคะ อันนี้ป้าหมูอยากจะได้สารอาหารที่มีประโยชน์จาก เนื้อโกโก้และผลโกโก้สดนะคะก็เลยต้มทั้งตัวเนื้อเยื่อแล้วก็เม็ดในนะคะ หลังจากที่เราต้มเรียบร้อยแล้ว เราจะเติมน้ำสะอาดที่เหลือนะคะที่เรา แบ่งเอาไว้นะคะเราจะเติมลงไปในหม้อต้มได้เลย ที่เราเตรียมเอาไว้เบื้องต้น2ลิตรนะคะเราเติมลงไปได้เลยนะ น้ำที่เราใช้ ผสมนะคะ ป้าหมูจะใช้น้ำกรองหรือว่าน้ำขวดพร้อมดื่มที่เราซื้อมาจากห้างเท่านั้นนะถ้าเพื่อนๆใช้น้ำประปาหรือน้ำฝนจะต้องต้มจนน้ำสุกแล้วก็ปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ แล้วหลังจากที่เราเติมน้ำเปล่าสะอาดลงไปแล้วนะคะตอนนี้อุณหภูมิของน้ำโกโก้เขาจะอุ่นๆนะคะประมาณ40องศานะ เดี๋ยวเราจะรอให้เย็นตัวลงกว่านี้นะคะประมาณสักให้เหลือประมาณสัก30องศานะคะ ให้เหลือประมาณสัก 25-30 องศาเป็นอุณหภูมิห้องปกติ ถึงจะหมักได้นะคะ ตอนนี้เราจะคนเพื่อคลายความร้อนนะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ให้น้ำโกโก้ที่เราต้มนะคะอุณหภูมิลดลงกว่านี้ก่อนนะคะเราจะมาหมักนะ น้ำที่เราต้มโกโก้นะคะตอนนี้ก็อุ่นนะคะ พร้อมที่จะหมักแล้วนะคะนี่คือพออุ่นๆนะคะหมักได้นะโหลที่จะหมักนะคะ ตัวนี้นะคะก็ประมาณ3ลิตรนะคะเราจะใช้โหลประมาณ 3-4 ลิตรกำลังดีนะคะ ล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะใครจะเอาไปต้มก็ สามารถทำได้นะคะแต่ว่า วิธีการต้มนะคะอาจจะเสี่ยงสำหรับ ทำให้โหลแตกได้นะคะก็ไปดูคลิปการทำความสะอาดฆ่าเชื้อขวดโหลของป้าหมูทำไว้ได้นะคะแต่วิธีการง่ายๆของป้าหมูอีกอย่างหนึ่งก็คือล้างเสร็จทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปเข้าในไมโครเวฟนะคะประมาณ1นาทีไฟแรงสุดนะคะก็ สามารถฆ่าเชื้อได้เช่นกันนะ ตอนนี้น้ำโกโก้พร้อมจะหมักแล้วนะ เราจะต้องกรอง ออกก่อนนะคะ กรองตัวเยือก หรือว่าเม็ดโกโก้นี่ออกก่อนนะเอาเฉพาะน้ำ สีเขาเหมือนน้ำตาลสดเลยไหมคะ กลิ่นหอมมากเลยนะ นี่นะคะ scoby ที่เราจะใช้หมักนะคะ สำหรับใครที่ต้องการหัวเชื้อ scoby นะคะและน้ำตั้งต้นนะทักหาป้าหมูได้นะคะป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์แล้วก็ Facebook ไว้ให้นะคะสำหรับติดต่อซื้อหัวเชื้อสำหรับหมักคอมบูชาแบบนี้นะคะ คนที่ได้ไปนะคะก็จะได้ทั้งตัว scoby นะคะตัวนี้เขาเรียกแผ่น scoby นะคะ ส่วนขวดนี้นะคะเรียกว่าน้ำตั้งต้นหรือ F1 นะคะวันนี้เราหมัก F1 นะคะเราจะต้องเติมน้ำตั้งต้นไปด้วยนะ อันนี้ประมาณ250 ml นะคะ เราจะใส่ตัวที่เป็นหัวเชื้อ scoby เข้าไปก่อนนะ แล้วก็ F1 หรือน้ำตั้งต้นนะคะสำหรับที่จะทำหัวเชื้อนะคะเพื่อนๆจะต้องหมักเกิน10วันนะคะถึงจะได้น้ำตั้งต้นที่แข็งแรงนะ เทลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยเราก็จะคลุมผ้าไว้ ติดสติกเกอร์ไว้นะว่าเราหมักวันที่เท่าไหร่นะคะ เพราะเราจะ ได้รู้นะคะว่ากี่วันนะคะถึงจะเกิด scoby นะ แล้วก็กี่วันถึงจะเก็บน้ำตั้งต้นด้วยนะคะเราจะต้องนับวันด้วยนะ นี่นะคะเห็นชัดไหมคะ scoby ของเรานะคะก็ มี2ตัวนะคะแผ่นเขาติดกันนะ นี่นะคะ FC สมาชิกหลายท่านนะคะก็จะเป็นกังวลนะว่าป้าหมูทำไม scoby ที่เราหมักลงไปแล้วมันจมอยู่ข้างล่างหรือบางทีก็ลอยอยู่ จะจมหรือจะลอยไม่ใช่ประเด็นนะคะไม่ใช่ปัญหาด้วยนะ เพราะว่าเราหมักไปนะคะ น้ำตั้งต้นหรือ F1 ที่ดีนะหรือหัวเชื้อที่แข็งแรงนะคะพอเราหมักไปประมาณ 3-5 วันเราจะเห็น scoby แผ่นใหม่ลอยอยู่เหนือน้ำนะคะเขาเรียกว่า scoby ที่เกิดใหม่นะ เขาจะลอยอยู่เหนือน้ำนะคะเป็นวุ้นๆนะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะคะว่าเวลาที่เราหมักแผ่น scoby จมลงข้างล่างตายไหม scoby เขาไม่ตายนะคะเดี๋ยวเขาจะเกิดตัวใหม่ขึ้นมานะ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำตั้งต้นที่เพื่อนๆได้ไปด้วยนะ ว่าน้ำตั้งต้นที่เราซื้อไป มีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ดูได้ว่าเวลาที่เราหมักไปแล้วนะคะ 3-5 วันเราจะมองเห็น scoby ลอยด้านบนแล้ว ถ้านานกว่านั้นนะคะ10 วันไปแล้วยังไม่เห็น scoby เลย อันนั้นก็ให้เพื่อนๆ แก้ไขในเบื้องต้นนะคะถ้าคนไหนที่เป็นเจอปัญหาแบบนั้น ว่า10 วันแล้วยังไม่เห็น scoby เกิดเลย ทักหาป้าหมูได้นะคะเดี๋ยวป้าหมูจะช่วยแก้ไขให้นะ แต่ถ้าใครซื้อหัวเชื้อหรือน้ำตั้งต้นจากป้าหมูไปนะคะ ป้าหมูสามารถบอกได้เลยนะว่า 3-5 วันเพื่อนๆจะได้เห็นแผ่น scoby เกิดใหม่แน่นอนนะคะเพราะว่า 99% ที่ได้จากป้าหมูไปนะ เกิด scoby ใหม่ให้เห็นภายใน3วันนะคะแทบจะทุกคนเลยนะ 99% เลยนะคะ ป้าหมูการันตีเลยนะคะส่วนอีก 1% ที่เหลืออาจจะไม่ได้ทำตามขั้นตอนที่ป้าหมูบอกนะคะอันนั้นก็ ป้าหมูก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้นะคะแต่ว่าถ้าใครทำตามขั้นตอนที่ป้าหมูบอกหรือว่าแนะนำนะคะ ก็จะได้เห็น scoby ตามที่ป้าหมูบอกทุกคนนะคะ นี่นะคะขั้นตอนการหมักคอมบูชา F1 ด้วยโกโก้สดนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะว่า 5-7 วัน scoby ของป้าหมูจะหนามากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆรอรับชมนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดต คอมบูชา F1 จากโกโก้สดนะคะป้าหมูหมักวันที่ 26 เดือน 2 นะคะ วันนี้วันที่ 4 เดือน 3 ครบกำหนด 7 วันนะคะ ก็คือ 1 สัปดาห์นะคะ ที่ป้าหมูหมักไปนะคะ นี่นะคะ scoby แผ่นใหม่ที่เกิดนะคะ หน้าตาเขาไม่ได้เหมือนกันทุกตัวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าดูว่าปลอดภัยจากเชื้อราหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ การดู scoby นะคะ ก็คือปลอดภัยจากเชื้อราหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ นี่ป้าหมูแบบซูมให้ดูชัดๆเลยนะว่าน้องเขาหน้าตา แบบไหนนะคะ ก็คือ ไม่เกิดรานะคะ หัวเชื้อที่แข็งแรงนะคะ ก็จะ สามารถสร้างน้ำตั้งต้นที่แข็งแรง ปราศจากเชื้อราได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครบ 7 วันแล้วมีสมาชิกหลายท่านนะคะ ถามว่าถ้าเราจะดื่ม F1 ควรดื่มกี่วันป้าหมูก็จะแนะนำว่า 7 วันกำลังดีนะคะ 7 วันนี้คือได้ประโยชน์แล้วก็รสชาติก็ไม่บาดคอนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะลองเทคอมบูชา F1 โกโก้สดนะคะ ชิมแล้วก็จะได้ แจ้งให้ FC ทราบนะคะว่ารสชาติของคอมบูชา F1 ที่หมัก 7 วันจะมีรสชาติที่ อร่อยขนาดไหนนะคะ การเทนะคะป้าหมูจะบอก FC เสมอนะคะ ว่าให้เอียงขวดโหลนะคะ ให้เอียงโหลเทแบบนี้เลย มีความซ่าเบาๆเห็นไหมคะ น่าดื่มไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆป้าหมูชิมแล้วนะ คนไหนที่ ชื่นชอบ ในรสชาติของ F1 นะคะป้าหมูแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ต้องเป็น F1 โกโก้สดนะคะ รสชาติคือ นุ่มนวลมากนะคะเพื่อนๆ คือมี ความซ่า หน่อยๆนะคะ แล้วก็มีติดเปรี้ยวเล็กๆนะคะ ความหอมของโกโก้สดคือเด่นมากเลยนะเพื่อนๆต้องลองนะคะ ป้าหมูแนะนำเลยนะคะ วิธีการป้าหมูบอกแบบละเอียดเลยนะคะ การทำคอมบูชา F1 จากผลโกโก้สดนะคะ รสชาติคือ นุ่มนวลมากๆ ถ้าเพื่อนๆจะเก็บเอาไว้สำหรับดื่มนะคะป้าหมูก็แนะนำให้เทใส่ขวด น้ำอัดลมหรือว่าขวดแก้วนะคะ ขวดน้ำอัดลมขวดแก้วนี้ใช้ได้นะคะ แต่ว่าขวดน้ำดื่มใช้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นเลยนะคะ ก็จะได้รสชาติของ F1 ที่คงที่แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่จะเก็บเป็นน้ำตั้งต้นหรือหัวเชื้อนะ ป้าหมูก็แนะนำให้หมัก 10-14 วันนะคะ แต่ว่ารสชาติก็จะเปรี้ยวบาดคอ ไม่สามารถเอามาดื่มเป็น F1 ได้นะคะ จะต้องเอาไปเป็นน้ำตั้งต้นหรือว่าหัวเชื้อนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากทำเก็บไว้สำหรับดื่มแบบนี้นะคะ เป็น F1 ที่มีรสชาตินุ่มนวลแบบนี้ป้าหมูก็แนะนำให้หมัก 7 วันนะคะ FC ที่ดูคลิปของป้าหมูนะคะ และชื่นชอบในวิธีการสอนของป้าหมูนะคะ แล้วก็เห็นว่าเกิดประโยชน์นะคะ เพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างแดนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะป้าหมูเป็นห่วงนะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ